สัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำให้ช่ำจิตฉายชีวิตสโนดาว ตื่นเช้ามาสูดอากาศดีๆ ที่โฮมสเตย์กินของสดจากทะเล ฟินของอร่อยจากชายเลนกันที่ชุมชนอาหารปลอดภัยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี เมืองเพชรไม่ได้มีแต่ของหวาน มาสนุกสนานตะลุยถิ่นนาเกลือ ถ่ายรูปสวยๆแล้วดูดอกเกลือชั้นดี มาเลย อรุณเบิกฟ้าเป็นสัญญาณบอกว่า เรือประมงมาเทียบท่า อย่ารอช้า ควานหาจักรยานปั่นชมวิว มาดูพี่ๆชาวเลเก็บอวนปู อวนปลา แล้วย้ายมาดูเรือลากหอยลาย ก่อนปิดท้ายด้วยการคัดหอยลายด้วยสองมือ
สดมาก
สุดฟินกับอาหารท้องถิ่นหากินยากที่บ้านเกาะแก้ว อร่อยแบบไม่ซ้ำตามฤดูกาลสนุกสนานเก็บแสมสดเอามาทำลูกชุบ มากินน้ำรำแพน ชิมน้ำพริกรำแพนกุ้ง ของหายากแทบชายเลนนะ จะบอกให้ แล้วสายกินก็ฟินของอร่อยอีกมากมาย
ว้าว
อร่อยเด็ดถูกใจก็ซื้อเป็นของฝากกลับบ้านได้เลยจ้า โบกมือลาแสงสุดท้ายด้วยปิ้ง สุขสนุกย่างอาหารทะเลณที่พักโฮมสเตย์ของทะเลจากประมงท้องถิ่นเนื้อแน่น สุดฟิน หวานอร่อยสด ไร้กลิ่นคาว มาพักกายพักใจ มาสัมผัสเสน่ห์ของชุมชน อาหารปลอดภัย ที่บางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีกันนะจ๊ะ